สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ จะเป็นเรื่องของวันสำคัญที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ เป็นต่อเนื่อง อันนี้เป็นหัวข้อที่สาม เราเรียนในเรื่องของวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชาติ พระมหากษัตริย์ และศาสนามาแล้วนะคะ ในสองหัวข้อ มาดูในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เปิดเจอหรือยัง คุณครูเขียนไว้ให้ก่อน หนึ่งร้อยสิบเก้า สามจุดหนึ่ง วันสงกรานต์ คุ้นๆนะคะ เป็นวันที่เด็กๆชอบ เป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะ ในวันที่ สิบสาม เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์นะคะ แต่สองปีมานี้เราไม่ได้ฉลองสงกรานต์กันเลยเนาะ เพราะว่ามีโควิดใช่ไหมคะ มาดูว่าวันสงกรานต์ มีความสำคัญอย่างไร เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะ จำไว้นะ วันที่ สิบสี่ เมษาเรียกว่าวันเนา และวันที่ สิบห้า เมษาเรียกว่าวันเถลิงศก หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย กิจกรรมที่ปฏิบัติคือการทำบุญ ตักบาตร การก่อเจดีย์ทราย นะคะ การส่งน้ำพระ การรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ส่งน้ำพระเราเคยมาส่งน้ำพระด้วยกันใช่ไหมคะ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ขอพรคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาขีดเส้นใต้กิจกรรมที่ควรปฏิบัตินะ ทั้งสามบรรทัดนี้เลยนะคะ ต่อไปวันอะไรอีกที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรม สามจุดสอง วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ชื่อยาวเชียวนะคะ เป็นวันสำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อสังคมไทย เป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อทำพิธีทำขวัญเมล็ดพันธุ์ต่างๆ เช่นข้าวเปลือก ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ถั่วงา เพื่อให้เมล็ดพันธุ์มีความสมบูรณ์ไม่มีโรคและให้ผลผลิตดี และเป็นการส่งเสริมขวัญกำลังใจให้ชาวนาและเกษตรกรไทยนะคะ ในภาพนะคะจะมีพระโคนะคะ แล้วก็มีพระโคก็จะวนรอบท้องสนามหลวงเลย เขาเรียกว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ แล้วก็มีการเสี่ยงทายว่าพระโคจะกินอะไรในแต่ละปีนะคะ น้ำจะเป็นยังไงพืชผลการเกษตรของคนไทยเราจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยว่าเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อทำพิธีทำขวัญเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ เป็นการส่งเสริมขวัญกำลังใจให้ชาวนาและเกษตรกรไทยนะคะ ในวันที่มีพิธีการแบบนี้นะคะ ก็จะมี คนที่เป็นเกษตรกรนะ เขาจะไปร่วมงาน แล้วก็ไปรอรับเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่โรยอยู่ในบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย กลับมาเป็นขวัญกำลังใจของเขา นะคะ ทีนี้มาดูน้องผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่ายังไง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำนะคะ ทุกคนในสังคมไทย ควรร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันอะไร เพื่อระลึกถึงคุณค่าของวันสำคัญดังกล่าว และร่วมสืบทอดให้คงอยู่สืบไป นะคะ อันนี้สำคัญเลย ทีนี้มาดูในงานของเรานะคะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะเลย ให้นักเรียน หยิบปฏิทินนะคะ ปฏิทินตั้งโต๊ะ หรือปฏิทินแขวนผนังก็ได้ที่มี ที่มีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ เอามาทำอะไรนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนสำรวจรายชื่อวันสำคัญ ที่เป็นวันหยุดราชการในแต่ละเดือนจากปฏิทินปีปัจจุบัน ปีปัจจุบันเป็นปีอะไรคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขียนชื่อวันลงในตารางนะคะ แล้วตอบคำถามต่อไป เอาเฉพาะวันสำคัญที่เป็นวันหยุดราชการนะคะ เขียนชื่อลงในตารางแล้วตอบคำถาม เพราะฉะนั้น คุณครูทำคลิปนี้ส่งให้นักเรียนแล้วก็แนบ แนบปฏิทินของเดือนมกราคมไปหนึ่งเดือนนะคะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ที่คุณครูวงไว้จะมีวันสำคัญที่เป็นวันหยุดอยู่สามวันนะคะ สามวันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเขียนลงไปในนี้นะ อันนั้นแค่เดือนเดียวนะคะ ในเดือนมกราพบว่ามีวันขึ้นปีใหม่ วันที่คุณครูวงไว้นะคะ วงไว้ในปฏิทินที่แนบมานะ วันขึ้นปีใหม่ วันอะไรอีก วันเด็ก แล้วก็วันครูนะคะ วันที่สิบหกมกรานะคะ ทีนี้เด็กๆก็ต้องไปดูในปฏิทินที่บ้านตัวเองว่า แล้วกุมภาพันธ์ล่ะ มีวันหยุดที่เป็นวันหยุดราชการวันสำคัญเนี่ย ที่เป็นวันหยุดราชการมีอะไรบ้างใส่ลงไป มีนาเมษาพฤษภา ไปจนถึงธันวาเลย เสร็จแล้วตอบคำถาม หนึ่งจุดหนึ่ง วันหยุดราชการมีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไรนะคะ ทำเครื่องหมายถูกลงในรูปหยดน้ำนะคะ หนึ่งจุดสอง เพราะเหตุใดจึงต้องมีวันหยุดราชการนะคะ เสร็จแล้วยังไม่จบนะ หลังจากที่เราเขียนในตารางที่หนึ่งแล้ว ข้อสองให้นักเรียนจำแนกชื่อวันสำคัญ ที่เป็นวันหยุดราชการในแต่ละเดือนลงในจากข้อหนึ่งลงในช่องว่างให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน มีอะไรบ้าง ในหัวข้อที่หนึ่งมีวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ สอง เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนา และสาม เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับประเพณี และวัฒนธรรมนะคะ ทีนี้คุณครูลงไว้แล้วในเดือน ในเดือนมกราคมนะคะ มาดูวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่เป็นวันสำคัญที่เป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ วันขึ้นปีใหม่ มีอะไรอีก วันเด็กก็จัดอยู่ในหัวข้อนี้เหมือนกัน วันครู อ่า วันครูก็อยู่ในหัวข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเขียนเสร็จแล้วในตารางที่หนึ่งก็มาดูว่าเดือนกุมภาพันธ์มีวันสำคัญอะไรบ้างที่เกี่ยวกับชาติพระมหากษัตริย์ วันอะไรบ้างที่เกี่ยวกับศาสนา และวันอะไรบ้างที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ แยกให้ถูกทั้ง สิบสอง เดือนนะ แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูนะคะ ตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ใช่ไหมคะ จนถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ และเดี๋ยวเรามาเรียนต่อในเรื่องของวันสำคัญต่อไปในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ